ไป2จุดนะครับฉะนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องมีการถอดแกนคอเนี่ยนะครับออกมานะครับถอดออกมาจากแผงคอนะครับ อย่างนี้เนาะ <laughs> ก็คือบางทีต่างประเทศเขาจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรดี เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลเนาะนะครับแต่ว่าจากเราเนี่ยเราขึ้นแล้วเราทำแบบนี้นะครับก็คือนะถอดแกนตัวนี้ออกนะครับมาทำการเชื่อมพอกแล้วก็มีการดัดนะครับเมื่อดัดตกแต่งได้ตรงแล้วเนี่ยนะครับเนาะตรงแล้วเช็คแล้วเนี่ยนะครับค่อยทำการประกอบกับในส่วนของแผงคอนะครับ ตัวแผงคอนะครับประกอบกับแล้วทำไงนะครับยกหน่อยนึงนะครับออกกำลังกายหน่อยนึงเนาะนะครับก็ทำการเชื่อมนะครับทำการเชื่อมปิดเข้าไปนะครับให้มันแน่นหนาเหมือนกับที่โรงงานเขาทำมานะครับ จากนั้นทำยังไงต่อนะครับ จากนั้นนะครับก็มาถึงขั้นตอนนะครับได้ตัวนี้แล้วนะครับแผงคอมันก็คดนะครับ <laughs> เพราะว่าโชค